เดี๋ยววันนี้ จะมาเล่า
สวัสดีสวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องยาชีกกอกค่ะ
จะมาเล่า เรื่อง เรื่องแปลกนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ
จะมาเล่าเรื่องแปลกให้ฟัง จะว่าเป็นเรื่องแปลกก็ใช่ จะว่าเป็นเรื่องบังเอิญก็ใช่เหมือนกันนะครับ
เบ้ยเสียง
ทีนี้
ช่อแช่ช่อแช่แมงวันติด
วันนั้นจะมี วันนั้นนาแตไม่อยู่บ้าน ไม่อยู่นา เออ นาแตไม่อยู่นา คอยเลี้ยวเบิ่งแมงวันนี่เดี๋ยวนี้
เสียง เสียงแมง
มันก็
เออก็มันบ่เป็นหยังดอกบ่
วัน
เออมันบ่เป็น
ติดดอก
วิเว
หยังดอก
เออ
วิเววิเวน่ะนะ
เออ
เออ มันบ่
ทีนี้ อ่า
มันบ่เอาค่าอัน
ทางบ้านเฮาเคยว่ามีคนมาทักมาทวง
เออ
วันนั้นจะมี ปกติจะไม่มีคนไม่มีคนมามาเก็บขยะเด้เออ
เออ
ปกติสิบ่มีผู้ใดมาเด้เก็บเก็บขยะอยู่หน้ามันไกล
มันน่ะอยู่หน้ามันมันไกลมันไกล
มันไกล
อืม
วันนั้นน่ะ มีมีคนมาเก็บมาเก็บขยะเราสองผัวเมียมันบ่แม่
ใช่ใช่
ผู้ใด
เพิ่นมาซื้อขยะว่ะ
เออไผก็ยามเพิ่นดอกหังเพิ่นมา
เออเพิ่นมา
เออเพิ่นมา
อืม
บัดนี้เพิ่นมา พอเข้ามาแล้วเนี่ย เขาก็
มาแล้วเราเก็บอันนั้นเราเก็บ เอขยะ เราเก็บขวดนี่มันมันจวดแล้วอ่ะ มันจวดแล้ว
นะ
เออ มันจวดในตัวเรา
จวดคือ จวดคืออ๋อ
อ๋อ
เออ มันจวดใน
มันความรู้สึกความรู้สึก
เออความรู้สึกมันจวดนั่นแหละว่ะ
เออ มันเหมือนมันเหมือนคนที่เขามีเขาเรียกว่าอะไรนะ
เห็นบ่
เขามีเซนส์
อ่าเขามีเซนส์นะครับเขามีเซนส์เซนส์เรื่องอะไรแม่
เออ นั่นแหละ เรื่องเรื่องอะไรก็ได้ อันนี้อันไอ้แต่ว่าอยู่ตรงนี้มันมันเซนส์พญานาค
อืม
เออ
อ๋อ
อืมอืม
เออ เรา
เพิ่นมาว่าจังไดบัดนี้เพิ่นมาว่าจังไดบัดนี้
เรา ยายก็เก็บเนาะเก็บขยะเก็บขยะให้เราโอ้ยเนาะยาย มันแห้งแต่เนาะอยู่นี่แล้วอ่ะ เออ
อืม
มันแห้งแต่เนาะอยู่นี่ มันมีพญานาคเด้ ว่าสั้นนะว่ามันมีพญานาคเด้นี่
อืมอืม
พญานาคเป็นพญานาคเศรษฐีแล้วอ่ะ
เออ
อืม เป็นพญานาคด้วยแล้วว่ะ
อืม
มีชื่อบ่
มีชื่อเท่าหยังก่อนแล้วว่ะนายเอียง
เท้าคำเงิน
โอ้เท้า
เออเท่าคำเงิน
โอ
คำเงิน
อื้ม
อืม เราว่าเพิ่นรวยเพิ่น เพิ่นอัน บ่อยากได้หยังดอกว่าซั่นเราว่า
เออ
ว่าแต่ เฮ็ดอิหยังก็เราว่านะ
แต่ว่าอ่าท่านไม่อยากได้อะไรอยากได้อยากได้บุญ
เอออยากได้
โอ้
เอออยาก
บุญ
อยากไอ้บุญ
ได้บุญ
อืม อยาก
อืม
เฮอ
เพิ่นอยาก
อืม
อยากให้ทำบุญให้
ได้บุญ เฮ็ดบุญให้
โอ
อืม
อื้ม
ว่าบ่เชื่อก็เชื่ออยู่เด้อเพราะว่าปีนั้นก็โง่ตาย
อ่า อืม
มือมือตาซ่านก็กูด
เออ
บ่พอ
ทั้งสี่
เออ
บ่พอตายเด้
นิ้วเนาะ
เออ
เนาะแต่ว่ามันน่ะ
บ่พอตาย
อืม
อืม
ค่ะมันหามันคืออยากบอก
แม่น
แล้วก็มันมันบ่มีผู้ใดเขามาเก็บ
เฮา
อันซื้อขยะแล้วมันไกลปานนี้เนาะ
เออ
คือตอน
นั่นแหละ
ตอนตรงที่มานาเนี่ยอ่าจากบ้าน
มันคือขยะมันคือ
บ้านนะครับ มานาเนี่ยประมาณกิโลหนึ่งนะครับ
ประมาณสอง
อ๋อ
สองกิโลใช่ไหม
สองกิโลนะ
สองกิโลทีนี้
สองกิโลเขาก็ยังเข้ามาบอก
อ่าพอมาแล้วเนี่ย ถ้าจะมาเก็บขยะอยู่ตามเถียงนาเนี่ยมันคงไม่ใช่การมันคง
อ๋อ
เออ
อ๋อ
อืม
มันคงมันคงไม่ใช่เหตุว่าจะมาที่นี้
อืม
ตอนนั้นนาแต่นาแต่ก็ไม่ได้อยู่นาแต่นี่ไม่ได้อยู่เถียงนา แต่แต่พอกลับมาเลยเห็นตากับยายเล่าให้ฟัง
อืม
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 เล่าให้ฟังว่ามีคนอ่า มา ท้วงว่าตรงนี้เนี่ยครับ
อืม
อ่าตรงนี้จะมีเขาเขารู้สึกได้ว่ามันเอ่อมีพญานาคอยู่
อื
เออ
เออ
ม
ตอนนั้นนาแต่นาแต่ก็ ยังไม่ยังไม่ได้รู้สึกอะไร ก็เฉยเฉย
อ๋อ
คือนาแต่จะเป็นคนหัวรั้นหน่อยนะครับ ก็เลย
อืม
เออ ก็เลยยังไม่รู้ว่าเขาเขาเป็นใครมามาอะไรยังไง ทีนี้
อ๋อ
เขาก็เลยอ่าทวงว่าน้องน้องสาวเนี่ย น้องสาวเนี่ยทำไม เอ่อ
เป็นออดๆแอด
ทำไม ร่างกายอ่อนแอ
อ๋
ทำไมร่างกาย
ๆเออ
อ
อ่อนแอ เดี๋ยวก็เป็นน้ำมูกไหลเดี๋ยวก็ปวดหัวไม่สบายอยู่เรื่อยๆตั้งแต่เด็กจนโตนะครับ
เออ
อ๋อใช่
อืม เขาก็เลยบอกว่า ให้ทำตาม ไอ้นี่เขาอ่าเขาก็แนะนำแนะนำมานะครับ
อ๋อ
ก็จะมีขั้นตอนให้ แต่งขันหาแต่งขันเนี่ยของเขาอะ แต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าอ่าน้องก็
อ๋อ
เขาเขาวางซี่เนี่ย เขาว่า คันแม่นนั่นนี่นะ เอา แต่งขันแต่งขันห้าขันแปดนะขันเอาดอกไม้แดงแล้วอ่ะ
อืม ดอกไม้แดงดอก
อ๋
เอาดอกไม้แดง
ไม้แดง
อ
เฮ็ดลองเบิ่งแล้วว่ามันบ่ดีก็ทิ่มแล้วว่า
อืม อืม
อ๋อ
เออ
อ่าแม่นแม่น
เออแล้วเฮ็ดลองเบิ่งแล้วว่าเราเราก็เว้าให้ฟังสองเทื่อแล้วล่ะ
เออ
แต่ตอนนั้นก็อยู่บ้านแม่น้องเราก็มา
อืม
อ๋อ
มาแล้วถามเราเราก็ว่า ให้เฮ็ดแนวนี้ล่ะเอาดอกไม้แดงเอาดอกไม้แดงมาเฮ็ดใส่ขันห้าใส่ขันห้าขันแปดนี่ล่ะ ให้ยกใส่ทั้งหัวแล้วว่าเอาตั้งทั้งหัว
อ๋อ
อืม บ้านเฮาก็ระลึกเอาแล้วว่าเฮาก็เว้าเอานี่ล่ะแล้วว่า
อืม
อ๋อ
เว้าว่าเอาคันสิมา อันรักษาสังขารเพิ่นเราเอิ้นสังขาร
อ่าแม่น
คันสิอยากมาอยู่นำอยากมารักษาสังขารให้มัน แข็งแรงให้มันหยังกะ คันอยากมาอยู่นำมารักษาสังขารนี่กะให้มันแข็งแรงแล้วว่า ให้มันอยู่ดีแล้วว่าอย่า
อ๋อ
อย่าให้มันเจ็บออดๆแอดๆแล้วว่า ให้ อีหยังก็หน้าที่การงานให้ดีให้อีหยังคัน คันรับเอาแล้วนั่นให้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 น้องสาวนี่ล่ะว่าให้ ลูกสาวหล่านี่ล่ะว่าว่าแนวนี้ บ้านนี้
รู้จักเลย
ไอ้ก็ลองเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดเบิ่งว่าอ้าวน้องสาวผัดแขนกุดอยู่ เอ้าเฮาก็เอาเอาเอาออกจาก
อ๋อ
มือหนึ่งสองมือลองเบิ่งเราว่าซั่นแล้วว่าหามันบ่ดีแล้วเฮาก็เอามาแขนคือเก่าแล้วว่า
อ๋อ
อืม แต่ว่าบาดนี้น่ะ เอาเอาเอาเฮ็ดลองเบิ่งเฮ็ดลองเบิ่งแต่ว่า น่ะผลก็ว่าอันนี้อยู่เด้
บ่
ไปทำงานนี่ เจ็บบ่ไหล่มันว่าเจ็บปวด ห้วยว่าซั่นมันว่าหากว่าสิมารักษาสังขาร
อ๋อ
เออคือคือคุยนำมันนี่หากว่าสิมารักษาสังขารมันคือสิให้เจ็บให้ปวดแท้ว่าซั่น เฮ็ดให้มันดีแล้วว่าซั่น
อ๋อ
กะว่าบ่คือก็คือมันว่า
ไข้ ปลาไข่เหรอ
มันมันดีดีดีมันก็มันยังยังแต่ซ่าๆน้อยนึงมันว่า
โอ
เออ
้
อันนี้ให้เอ่อให้ทำตามลองดูนะครับลองทำเขาเขาบอกว่าลองให้น้องฝนทำตามลองดูบางทีมันดีถ้าไม่ดีก็อ่าก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละ
อืม เออเออ อืม
ก็ก็ลองมาทำดูแต่ว่า
อืม
ทีนี้นาแตก็เลยบอกว่า อ่า ถ้าเกิดว่า มาอยู่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า เรา เราเริ่มดีขึ้นนะครับเริ่มดีขึ้นเห็นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงขึ้นในความรู้สึกของเราเนี่ย นาแต่บอกว่านาแต่ก็ตั้งจิตอธิษฐานอยู่นะนะครับ แต่ก็มองดูว่าถ้าเกิดว่ามันดีขึ้นเนี่ยนาแต่ก็จะ ไปปรึกษาคนคนนั้นแหละครับ
อืม
เมื่อวานวันสองวันนี้เขาเข้ามา เขามา
เขาจะมาเนาะ
นาแต่ก็เลยถามว่า พญานาคที่ว่าเนี่ยชื่ออะไร เขาบอกว่าเท้าคำเงิน
อืม โอ้
เท้าคำเงิน มีกี่เสียนล่ะ มีกี่เสียนเขาบอกว่ามีอยู่ห้าเสียน
โอ
มีห้าเสีย้นเท่ากับเงินห้าเสียน แต่ว่า นาแต่ก็เลยบอกว่าก็รอดูก่อนรอดูว่าถ้าเกิดว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ผมก็ จะ ไป
สร้างสังขาร
สร้างสร้างไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ
สังขารเหรอ
สังขารหรือว่าสร้าง ไปไม่ได้ทำใหญ่โตเราไปซื้อมาแล้วก็บูชานะครับ
อืม
บูชา
บูชา
เป็นเป็นที่บูชาว่าเออก็ให้คนที่เขาเขาเขารู้จักนี่นะครับ ก็ก็มาทำนั่นให้ แต่ก็เลยว่าถ้ามันดีขึ้นก็เดี๋ยวค่อยว่า
ทำพิธีให้
เขาจะทำพิธีให้นะครับคือพญานาคที่เขามาเขาอยากได้บุญ
โอ
อยากได้บุญบาร้มี
ได้บุญบารมีนำ
อยากได้บุญบารมีแต่ว่า เขาก็บอกว่าอยู่นี่นะมันเป็นแถวนี้มันเป็นสมบัติเก่าของตระกูลของซุ้มเจ้าหันละว่าซั่นว่า
โอ
เออ้ คล้ายๆแบบเป็นสมบัติเก่า เออเป็น
รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าไปพูน
อ่าตั้งแต่ปู่ย่าตายายตั้งแต่มันเป็น
บ่แม่นแต่
โอ
ศาสตร์
้
อ่าตั้งแต่ชาติก่อน
ก่อน
อ๋อ
เออศาสตร์ก่อน
ตั้งแต่ชาติก่อนอืม
แต่ศาสตร์ก่อน
อ่าทีนี้อ่าตรงนี้มันก็
อัน อันไทหมู่เฮานี่สิเป็นคนของเพิ่นแต่เก่าว่าซั่น
อ่านั่นแหละ
โอ
เพิ่นนั่นเป็น
อืม
้เป็นบริเป็นบริวาร
อืม เพิ่นเป็นคนทางคนมีคนร่ำคนรวย
อืม
โอ
สมัยตะกี้ก็ซื้อเท้าก็อันเนาะ
้
อืม
กับ เดี๋ยวนะแต่ ขอดูก่อนแต่ว่ามาถ่ายคลิปเนี่ยเล่าให้ฟัง เล่าให้ฟังว่า
อืม
ถ้า
มันก็มี เหตุการณ์แปลกๆที่ ผมก็ไม่คิดว่าคนที่เขาเก็บขยะเขาจะมาไกลถึงขนาดนี้มาถึงนาแล้วก็เขาเขามาแล้วก็เก็บขยะเขาก็มาเก็บขยะแล้วเขาก็มาเล่าให้ตากับยายฟังว่าเป็นยังไง
มาเล่าฟัง
เราลองให้น้องฝนก็ทำดูนะครับเราก็ไม่ได้ เอ่อไม่ได้ว่า ไม่เชื่อเลยแต่เราก็ไม่ได้ลบลบหลู่นะครับเราก็ทำตามที่เขาแนะนำลองดูนะครับถ้าเกิดว่ามัน
ไม่เสียหลายเนาะ
เอ่อมันก็ไม่เสียหายนะครับ
ไม่เสียหลาย
อืม
มันก็ไม่เสียหายเพราะว่า
แม่ใช่
ของพวกนี้นะครับของพวกนี้เนี่ยมัน มันแล้วแต่บุญบารมีของใครของมันนะครับ
แต่แต่
อืม
วันที่ขุดสานะที่ขุดสาไอทหารมาขุดให้เนาะ
วันที่ขุดบ่อตรงนี้ใช่ไหมแม่
เออขุดสระนี่แหละ
อืม
ก็
ร้องไห้นะเลยมั้ง
ไอ ไอตาซานไปเอากับข้าวไปเอากับข้าวที่บ้าน
อืม
ให้ทหารเขา เขาไอไอจก
ทหารสั่งนะเนาะ
สระอยู่นะ
อืม
อ่ะ
แล้วก็ อยู่ๆก็ล่มตึงลงเลย
อ่าอยู่ๆก็ลง
เออ
ล่มตึงลงเลย
เออ
ตาเหลือกตาค้างเลยมือกังเลย
เออ เออ
อืม
เออแต่ ทหารเขาก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะเราเขาก็ไม่รู้จัก
อืมอืม
เออเขาก็ไปเรียกตาสารออกมาเร็วๆมาดู
อืม
แล้ว มาเอาขันห้าเอาอะไรพอคนคนที่ซักนั่นแหละ มองเห็นตาสารก็ยิ้ม
โอ้ โอ้
เออ
เอาขันห้า
อืม
ยิ้ม
ถ้าว่าเอาขันห้ามาสมอ่าขันห้ามาสมมาคารวะเพิ่น
ยิ้มแบบพอใจเลย เออบ้านทีนี้ก็เอาขันห้าบอกกล่าวก็เออก็อยู่เย็นเป็นสุข เท่าทุกวันนี้
มาทุกวันนี้
ไม่ได้ไปหาหมอเลย
อืม อืม
ไม่ได้ไปหาหมอลุกขึ้นทำงานต่อเลย
อืมมันเป็นเรื่องแปลก
อืมมัน
ก็
เรื่องแปลก
แปลก
หลายๆคนก็พบเจอนะครับแต่ว่าเดี๋ยวยังไงก็น้าแต่เล่าให้ฟังแล้วก็ ถ้าเกิดว่ามันดีขึ้นดีขึ้นน้าแต่น้าแต่บอกเลยนะว่าถ้ามันถ้ามันทำให้ครอบครัวเราดีขึ้นน้าแต่ อ่าก็จะทำตามที่ตัวเองตัวเองตัวเองตั้งจิตอธิษฐานไว้นะครับ
ถ้ามันดีขึ้นมีโชคมี อะไร
แล้วก็เขาแนะนำ
ครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
อืม
อย่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับช่องอะไรนะช่องน้าต่ายด้วย
ช่องน้าต่ายกกอก
อ่าช่องย่าอาชีด้วยนะครับเพิ่นอันยอดวิวเพิ่นหลายหลายเดี๋ยวนี้มีคน
ยาชีพกอก
อืม
ติดตามเพิ่นหลายครับผม
ไอ้ช่องช่องน้าแต่เลย
แบ่งมาให้น้าแต่จักหน่อยในเด้อ
ช่องน้าแต่เลย
กับพอมีคนเบิ่งแหน่จักห้าคนสิบคนอยู่
จ้า จ้าส่งนาแต่ละที่หนึ่งละพระเอกเอ
อ๋อ อ่า
สวัสดีค้รับ
ย อ่านาแต่เอ้ยอ่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้
สวัสดี
นาแต่
นะคะน้าต่ายขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
จ้า จ้าสวัสดีจ้า
ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ ฝากช่องเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ
ในเนาะ
เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ